จะเป็นยังไงเมื่อทริปปาร์ตี้สละโสดของ5สาวเพื่อนซี้ยังก่อร้างต้องกลายเป็นปาร์ตี้สุดสยอง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Something in the Water หนังปี 2024 นำแสดงโดยฮิปตูกาเซม นาตาลีมิสสัน ลอเรนไลและนิโคเรโกะเซซึโกะ หนังเริ่มต้นที่เม็กกับเคล่าขณะทั้งคู่เดินกลับบ้านและกำลังเม้ามอยอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็เจอเข้ากับกลุ่มอันธพาลซึ่งหนึ่งในพวกนั้นพอเห็นพวกเธอเดินจับมือกันก็รังเกียจจึงแซวออกมาแรงๆทำให้เคล่าโมโหเลยแกวกกลับมันที่โกรธจัดเลยพุ่งเข้ามากระชากผมเม็กแล้วผลักเม็กตกจากบันไดพร้อมไปรุมทำร้ายโดยไม่สนใจคำอ้อนวอนของเคล่าเลย1 ปีต่อมาขณะเม็กกำลังรอกระเป๋าอยู่ที่สนามบินเมื่อหันไปเห็นคู่รักทะเลาะกันเธอก็เครียดขึ้นมาดังนั้นเลยเปิดแอปฝึกหายใจเพื่อให้ใจสงบทว่าพอเห็นคนมารับเธอคือเคล่าก็กลับมาเครียดอีกครั้งด้านเคล่าระหว่างนั่งรถไปโรงแรมกับเม็กก็พยายามชวนเม็กคุยแต่เม็กก็เอาแต่นิ่งทำให้เรารู้สึกแย่แต่สุดท้ายก็กล่าวขอโทษที่ไม่ได้บอกเม็กก่อนว่าหล่อนจะเป็นคนมารับเราเลยได้รู้ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเคล่ากับเม็กก็ผิดใจกันแล้วไม่ได้พูดคุยกันอีกเลยส่วนเม็กพอรถเบรกกระทันหันเพราะมีคนเข็นมะพร้าวตัดหน้าเธอก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่โดนรุมทำร้ายด้านเม็กเธอเดินทางมาร่วมงานแต่งของเพื่อนสาวชื่อลิซี่ยังก่อแห่งหนึ่งซึ่งพอเธอได้เห็นโรงแรมก็ตกใจกับความสวยงามของมันสักพักเหล่าเพื่อนซี้ประกอบไปด้วยแคมและลิซี่ก็เข้ามาทักทายเธอก่อนที่ทั้งหมดจะชวนไปหารูทเพื่อนซี้ที่เหลือซึ่งคาดว่าน่าจะวิ่งออกกำลังกายอยู่แถวๆชายหาดหลังเมกพักผ่อนจนหายเหนื่อยทุกคนก็มารวมตัวกันเพราะแฟนหนุ่มของลิซี่หรือพี่ชายของแคมอยากกล่าวอะไรเล็กๆเพื่อเป็นการขอบคุณลิซี่และทุกคนที่มาร่วมงานทำให้ลิซี่รู้สึกดีมากส่วนเมกก็สงสัยทำไมคนน้อยจังก่อนได้รับคำตอบว่าแฟนหนุ่มกับลิซี่อยากเชิญแค่คนในครอบครัวจากนั้นทั้ง5สาวก็ไปปาร์ตี้ด้วยกันทั้งคืนรุ่งเช้าแคมก็มาปลุกเม็กเนื่องจากอยากจัดปาร์ตี้สละโสดสุดเซอร์ไพรส์ให้ลิซี่ซึ่งทีแรกเม็กก็ขี้เกียจจะไปแต่พอโดนรบเร้ามากเข้าก็ตอบตกลงด้านแคมหล่อนพาเพื่อนๆไปที่ท่าเรือซึ่งทีแรกทุกคนก็เห็นดีเห็นงามที่จะไปขับเรือเล่นแต่พอเห็นสภาพเรือสุดโกโรโกโสก็เริ่มไม่แน่ใจหล่อนเลยอ้างก็ยืมมาได้แค่นี้ส่วนเม็กก็สงสัยเราจะไปไหนกันไม่นานนักแคมก็ขับเรือพาทั้งหมดมายังเกาะกลางทะเล แต่พอเคล่าและเม็กลงจากเรือแคมก็สตาร์ทเครื่องแล้วค่อยๆถอยเรือออกไปเนื่องจากทุกคนคิดว่าเคล่ากับเม็กควรต้องคุยปรับความเข้าใจกันแม้เคล่ากับเม็กจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นด้านเม็กเมื่อถูกทิ้งก็ไปนั่งพักต่างจากเคล่าที่กระวนกระวายเม็กเห็นอย่างนั้นก็ชวนเคล่ามานั่งด้วยกันส่วนสามสาวที่เหลือลิซซี่ก็เริ่มกังวลว่าแผนการทำให้เคล่ากับเม็กคืนดีกันนั้นมันจะได้ผลหรือเปล่าแคมเลยบอกนี่เป็นความคิดที่ดีแน่นอนก่อนแคมจะไปว่ายน้ำชมปะการัง หลังเม็กนั่งรออยู่พักใหญ่ก็ชวนเคล่าเดินไปที่ชายฝั่งอีกฟากด้วยกันเพราะเดาว่าเหล่าเพื่อนซี้คงไปพักผ่อนกันอยู่ที่นั่นโดยไม่ทันสังเกตเลยว่ามีเงาดำทะมึนว่ายน้ำผ่านทั้งคู่ไปส่วนแคมระหว่างดำน้ำดูปะการังก็พบเศษขยะมากมายทันใดนั้นก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเงาดำทะมึนว่ายผ่านมาแต่พอรู้ว่านั่นเป็นแค่ปลากระเบนตัวใหญ่ยักษ์ก็โล่งใจมากเมื่อแคมขึ้นจากน้ำแล้วมาเล่นจาร่อนกับรูทก็เห็นเมกกับเคล่าจับมือกันและกำลังเดินมาทางนี้เพื่อนๆที่รู้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันก็ดีใจมากโดยเฉพาะลิซซี่เนื่องจากกลัวแผนนี้จะไม่ได้ผลนั่นเองขณะทุกคนกำลังดีอกดีใจจู่ๆรูทที่อยู่ในน้ำก็เซจนเกือบล้มเพราะมีอะไรบางอย่างพุ่งชนซึ่งทีแรกหล่อนก็คิดว่าเป็นแค่ปลาตัวใหญ่แต่พอเห็นคราบเลือดลอยขึ้นมาก็ตกใจมากเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นเลยรีบเข้าไปช่วยรูทครับหลังสาวๆปฐมพยาบาลรูทและเห็นรูทกำลังช็อกก็ตัดสินใจพาขึ้นเรือเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาลซึ่งพอสาวๆพารูทขึ้นเรือได้อย่างทุลักทุเลแล้วเมกก็บอกให้เคลล่าโทรหาตำรวจแต่ก็พบมือถือไม่มีสัญญาณลิซซี่รู้อย่างนั้นเลยสตาร์ทเครื่องเรือแล้วรีบขับออกจากฝั่งขณะสาวๆกำลังถกเถียงกันเรื่องรูทแคมที่ปฐมพยาบาลรูทอยู่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแถวนี้มีแนวปะการังเลยหันไปบอกลิซซี่ให้หยุดเรือก่อนทว่าก็ไม่ทันทันใดนั้นเรือก็พุ่งชนแนวปะการังก็อย่างจังด้านเม็กเมื่อพบว่าเรือรั่วก็พยายามหาอะไรไปอุดส่วนแคมที่เห็นลิซซี่สติแตกก็ปลอบเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเคล่าเลยแย้งเนื่องจากไม่เห็นเรือผ่านไปผ่านมาสักลำ เม็กที่เห็นเคล่าเริ่มโวยวายด้วยอีกคนก็บอกให้ไปหยิบเสื้อชูชีพจากนั้นเม็กก็หันไปดูแลรูทต่อครับเมื่อเคล่าไปลื้อท้ายเรือก็พบเสื้อชูชีพมีแค่ตัวเดียวจึงหันไปด่าแคมที่ไม่รอบคอบเม็กที่ไม่อยากให้เพื่อนๆทะเลาะกันก็บอกให้ส่งเสื้อชูชีพมาพร้อมให้เคล่าดูมือถือว่ามีสัญญาณหรือยังซึ่งพอรู้ว่ายังไม่มีสัญญาณลิซซี่ก็เครียดมากแต่ก็หวังว่าแฟนหนุ่มจะออกมาตามหาเธอขณะทุกคนช่วยพูดให้กำลังใจกันและกันก็พบลิซซี่เอาแต่สวดภาวนาจนได้รู้ลิซซี่ว่ายน้ำไม่เป็นเคล่าเลยหยิบทุ่นช่วยชีวิตไปให้ลิซซี่ลิซซี่จึงค่อยเบาใจขึ้นก่อนที่ทุกคนจะค่อยๆออกมาจากเรือที่กำลังจะจม หลังทุกคนลอยคอด้วยกันมาสักพักลิซี่ที่กลัวจมก็ไปเหนี่ยวเม็กจนเม็กจมน้ำลงไปด้วยนั่นเลยทำให้เม็กนึกถึงตอนโดนทำร้ายขึ้นมาอีกครั้งแล้วพอเม็กโผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็บอกให้ลิซี่ใจเย็นๆส่วนเคลล่าก็พบมือถือพังเนื่องจากโดนน้ำตอนลิซี่ตะกายเม็กเมื่อครู่เลยโยนมือถือทิ้งไปขณะทุกคนกำลังลอยคออยู่กลางทะเลจู่ๆแคมก็จมน้ำลงไปทำให้ทุกคนตกใจมากเพราะคิดว่าโดนฉลามจู่โจมแต่พอรู้แคมแค่เป็นตะคริวก็โล่งใจมากด้านลิซี่หล่อนชวนเพื่อนๆคุยอะไรไปเรื่อยเพื่อไม่ให้คิดมากอีกอย่างก็กำลังกังวลกับงานแต่งด้วยจนได้รู้จริงๆเคล่ากับเม็กยังไม่ได้คืนดีกันแค่แซงทำให้เพื่อนสบายใจเฉยๆ ทันใดนั้นแคมก็บ่นลิซี่ว่ามาเตะขากันทำไม แต่ทันทีที่ลิซี่ปฏิเสธทุกคนก็ได้เห็นเจ้าฉลามกำลังว่ายวนเวียนอยู่รอบๆทุกคนด้านแคมหล่อนควักมีดออกมาหวังจะตอบโต้เจ้าฉลามลิซี่เลยสอนว่าต้องแทงตรงไหนและต่อสู้มันยังไงทำให้ทุกคนประหลาดใจที่ลิซี่รู้เรื่องเหล่านี้เนื่องจากเมืองที่ลิซี่อยู่ไม่ติดทะเลและพอลิซี่บอกพ่อเป็นคนสอนเนื่องจากคิดว่าถ้าวันหนึ่งโลกร้อนขึ้นแล้วจมอยู่ใต้ทะเลความรู้นี้จะช่วยเราได้เพื่อนๆก็ขำกันยกใหญ่ขณะแคมยังขำไม่หยุดก็แซวถ้ารูทรู้เรื่องนี้ต้องขำจะปวดท้องแน่เคล่าก็สังเกตรูทไม่คุยด้วยกันมาพักใหญ่จนได้รู้รูทเสียชีวิตแล้วทำให้ทุกคนเสียใจมากโดยเฉพาะลิซี่เนื่องจากวานรูทมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเศร้าเสียใจแคมก็เสนอให้นำร่างของรูทออกไปห่างๆเพื่อกันฉลามเข้ามาโจมตีทำให้เคล่ากับลิซี่โมโหมากต่างจากเม็กที่เห็นด้วยกับความคิดนี้ครับขณะทุกคนกล่าวลารูทแคมก็กล่าวขอโทษซ้ำๆจากนั้นก็ปล่อยร่างของรูทไป แล้วพอเห็นเจ้าฉลามมาจัดการร่างของรูททุกคนก็เสียใจและเครียดแค้นมันมากด้านเม็กเธอถามแคมว่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากชายฝั่งแค่ไหนซึ่งแคมก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าชายฝั่งอยู่ทางทิศเหนือเม็กเลยเสนอให้ว่ายน้ำไปที่นั่นแต่พอลิซี่ไม่เห็นด้วยก็บอกยังไงก็ต้องมีใครสักคนว่ายน้ำไปขอความช่วยเหลืออยู่ดีหลังทุกคนถกเถียงก็อยู่พักใหญ่ว่าใครจะเป็นคนว่ายน้ำไปขอความช่วยเหลือหวยก็ตกไปที่เคล่าเนื่องจากเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเม็กรู้อย่างนั้นเลยจะพูดอะไรบางอย่างเคล่าจึงรีบห้ามแล้วบอกค่อยๆคุยกันหลังเธอกลับมาขณะเม็กแคมและลิซี่กำลังลอยคอรอความช่วยเหลือลิซี่ก็ดันปวดฉี่แต่ก็ไม่กล้าฉี่ออกมาเพราะกลัวฉลามจะได้กลิ่นแล้วเข้ามาใกล้ๆ แคมรู้อย่างนั้นเลยบอกให้ฉี่ไปเหอะพร้อมแซวไหนคุยว่ารู้เรื่องฉลามดีด้านแคมเธอขอโทษลิซี่ที่ทำให้เกิดเรื่องแย่ๆก่อนจะแต่งงานลิซี่เลยได้โอกาสบ่นแล้วลามไปเรื่องของเม็กกับเคล่าจนเม็กได้รู้ในคืนที่เม็กโดนทำร้ายเคล่าได้เลือกซื้อแหวนเพื่อจะขอเม็กแต่งงานรวมถึงจะจัดงานแต่งพร้อมกัน2คู่ในวันพรุ่งนี้ด้วย เม็กที่รู้สาเหตุว่าทำไมเพื่อนๆถึงอยากจะให้เธอกับเคล่าคืนดีกันนักก็ตัดสินใจว่ายน้ำไปหาเคล่าโดยไม่ทันสังเกตเลยว่าเจ้าฉลามนั้นยังว่ายวนเวียนทั้งหมดอยู่ ขณะแคมว่ายน้ำไปตามเม็กลิซี่ที่เห็นฉลามว่ายตามทั้งคู่ไปก็รีบตะโกนบอกและตีน้ำเพื่อให้ทั้งคู่รู้ตัวเจ้าฉลามที่รู้ถึงแรงกระเพื่อมเลยว่ายกลับไปหาลิซี่แทนลิซี่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจแต่ทันทีที่มันจะโจมตีเธอก็ดันได้กลิ่นคาวเลือดที่มันเฉี่ยวแขนแคมเมื่อครู่จึงว่ายน้ำกลับไปทางแคมด้านแคมเมื่อเห็นเจ้าฉลามจะเข้ามาโจมตีก็ว่ายน้ำออกไปห่างๆเม็กและตั้งท่าพร้อมมีดในมือที่จะตอบโต้เจ้าฉลามทว่าจังหวะที่มันว่ายมาเฉี่ยวแคมแคมก็เผลอทำมีดในมือหล่นสุดท้ายหล่อนเลยถูกเจ้าฉลามจัดการในที่สุดส่วนลิซี่พอเห็นเม็กตกใจกลัวจนไม่กล้ากระดุกกระดิกก็ว่ายน้ำเข้าไปปลอบหลังเม็กและลิซี่ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่พักใหญ่เม็กก็เสนอให้ว่ายน้ำกลับฝั่งแต่ลิซี่ก็เห็นต่างและมองควรอยู่นิ่งๆเพื่อรอการช่วยเหลือมากกว่าอีกอย่างทั้งคู่ก็แทบไม่เหลือแรงว่ายน้ำแล้วนั่นเองด้านลิซี่เธอนินทาแฟนหนุ่มให้เม็กฟังว่าเขามักบ่นเธอเวลาเธอเรียกเรือยอชต์ว่าเรือเฉยๆโดยให้เหตุผลคนรวยมักเรียกว่าเรือยอชต์เม็กเลยยิ้มและพูดคำว่าเรือออกมาลิซี่เลยเห็นด้วยเพราะจะเรือยอชต์หรือเรือมันก็เรือเหมือนกันนั่นแหละทว่าเม็กก็ไม่ได้หมายความแบบนั้นเพราะหล่อนเห็นเรือยอชต์แล่นผ่านมาต่างหากแล้วพอทั้งคู่รู้นั่นไม่ใช่ภาพหลอนก็ตะโกนขอความช่วยเหลือกันยกใหญ่แต่คนบนเรือกลับไม่เห็นพวกเธอทำให้ลิซี่เจ็บใจมากพร้อมบ่นไอ้คนรวยไร้น้ำใจต่อมาลิซี่ก็บอกกับเม็กว่าเคล่ายังคงโทษตัวเองที่ทำให้เม็กต้องฝังใจกับการได้รับบาดเจ็บในวันนั้นเม็กเลยเริ่มรู้สึกเห็นใจเคล่าพร้อมกับไปนึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขด้วยกันส่วนเคล่านั้นก็ยังคงพยายามว่ายน้ำกลับฝั่งแม้จะเหน็ดเหนื่อยมากก็ตามตกเย็นลิซี่ก็ตกใจเมื่อมีอะไรมาโดนขาเม็กเลยบอกนั่นเป็นขาของเธอเองทันใดนั้นฝนก็กระหน่ำลงมานั่นเลยทำให้ทั้งคู่ชื่นใจเพราะกระหายน้ำมานานทว่าโดยที่ลมแรงลิซี่เลยเผลอทำทุ่นช่วยชีวิตหลุดมือทั้งคู่เลยต้องกอดคอกันลอยตัวแล้วขณะเม็กหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยอยู่นั้นลิซี่ก็ได้นำอะไรบางอย่างไปใส่ในกระเป๋ากางเกงของเม็กครับรุ่งเช้าเมื่อเม็กตื่นขึ้นมาก็พบตัวเองลอยคออยู่กับเสื้อชูชีพเป็นคนเดียวทำให้เธอตกใจเลยลองเรียกหาลิซี่ซึ่งพอหาเพื่อนไม่เจอเธอก็เสียใจมากแต่พอตั้งสติได้ก็ตัดสินใจว่ายน้ำกลับฝั่งขณะลิซี่กำลังว่ายน้ำก็พบเจ้าฉลามว่ายวนเวียนเธอสักพักมันก็พุ่งเข้ามาโจมตีทว่าเธอก็หลบมันได้อย่างฉิวเฉียดแต่ก็ได้รับบาดเจ็บที่มือเล็กน้อยมันเลยตัดสินใจจะพุ่งเข้ามาโจมตีเธออีกครั้งวินาทีนั้นเองเธอก็หันไปเห็นโขดหินเข้าดังนั้นจึงตัดสินใจถอดเสื้อชูชีพพร้อมกับนำเลือดไปป้ายเพื่อให้มันตามกลิ่นเสื้อไปแล้วฉวยจังหวะนั้นว่ายไปที่โขดหินซึ่งมันก็หลงกลเธอก็เต็มเปาเม็กเลยหลบหนีขึ้นโขดหินได้สำเร็จครับแม้เม็กจะหนีขึ้นมาบนโขดหินได้แต่ก็ได้แผลเพิ่มที่ขาเธอจึงรีบปฐมพยาบาลตนเองจากนั้นก็เผลอหลับไปจนมาได้สติเพราะน้ำขึ้นเจ้าฉลามเลยพุ่งเข้ามาจู่โจมเธออีกครั้ง ดีที่เธอไหวตัวทันจึงหลบมันได้อย่างหวุดหวิดอีกรอบ ในเวลานี้น้ำขึ้นจนเม็กแทบไม่เหลือที่ยืน แถมยังมีเจ้าฉลามมาว่ายวนเวียนอยู่ที่เธอเพิ่มขึ้นอีกตัวทำให้เธอเครียดมาก วินาทีนั้นเอง เธอก็เห็นเคล่าพร้อมเรือช่วยเหลือแล่นมาทางนี้ แต่ขณะเธอกำลังโล่งใจอยู่นั้น เจ้าฉลามตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจู่โจม เธอเลยตัดสินใจกระโจนลงน้ำแล้วรีบว่ายน้ำไปที่เรือ ซึ่งเจ้าฉลามทั้งสองตัวก็ว่ายน้ำตามไล่ล่าเธออย่างไม่ลดละทว่าสุดท้ายเคล่าก็ช่วยเม็กขึ้นเรือได้สำเร็จ ก่อนที่จะถูกเจ้าฉลามทั้งสองตัวโจมตี ก่อนจบ เมื่อเม็กได้เจอเคล่าอีกครั้งก็ดีใจมากที่หล่อนกลับมาช่วยตามที่ได้ให้สัญญาไว้ ซึ่งเคล่าก็ดีใจเช่นกันที่เม็กปลอดภัย แต่พอรู้เพื่อนๆที่เหลือไม่รอด ทั้งคู่ก็เสียใจมาก ทันใดนั้นเม็กก็เพิ่งสังเกตว่าลิซี่ได้แอบยัดสร้อยข้อมือที่มีชื่อเพื่อนของทุกคนไว้ในกระเป๋า เธอเลยรู้สึกเสียใจและร้องไห้ออกมา เคล่าจึงเข้าไปปลอบ เราปลอดภัยแล้ว และเราจะกลับบ้านไปด้วยกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของห้าสาวที่ไปเที่ยวยังเกาะร้าง ก่อนที่เพื่อนคนหนึงจะแต่งงาน แต่แทนที่จะมีความสุขกลับกลายเป็นว่า ทั้งหมดต้องมาเอาตัวรอดจากเจ้าฉลามที่เข้ามาทำร้ายซะอย่างนั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Something in the Water หนังได้คะแนนจาก IMDb 4.1 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ